สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ SlowLife Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนตามมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะจะพาทุกคนมาทานขนุนกัน ที่นี่มีสวนขนุนเป็นของตัวเองเลยนะคะ ด้านหลังร้านนี่ล่ะค่ะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูขนุนที่หลังร้าน เยอะมากๆค่ะ มาดูเนื้อขนุนกันค่ะทุกคน น่าทานมากๆ จัดไปเลยค่ะ 3 กล่องร้อย และที่นี่คือภิรมณ์ปาร์ค อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูโซนคาเฟ่และรีสอร์ทค่ะ เป็นร้านอาหารด้วย เป็นคาเฟ่ด้วย ตกแต่งสวยงามน่ารักร่มรื่น ทุกคนเดินชมบริเวณมาพักใหญ่ ตอนนี้ขอสั่งอาหารก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ เราสั่งเมนูง่ายๆค่ะ เป็นอาหารจานเดียวกะเพราหมูไข่ดาว แถมน้ำซุปให้ด้วย เครื่องดื่มของเราก็จะเป็นอเมริกาโน่ค่ะ กาแฟดำ และอีกแก้วก็เป็นมอคค่าเย็นจ้า อิ่มอร่อยกันเรียบร้อยก็ได้เวลากลับกันแล้วล่ะค่ะ และบนรถของเราก็จะมีของหวาน นี่เลยค่ะ ขนุนจากไร่ภิรมณ์ปาร์คที่เราซื้อมาเมื่อสักครู่ อร่อยมากค่ะทุกคน แนะนำใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะได้นะคะ ภิรมณ์ปาร์ค อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ชีวิตเรียบง่ายสบายๆในแบบ SlowLife แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย